จะเป็นยังไงถ้านักเตะชื่อดังเหล่านี้กลายเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ และขอบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหเอาธรรมดาดีกว่านะเออและขอบอกกันนะว่าวันนี้เมื่อนักเตะแต่ละคนเป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะโคตรเท่เลยเพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนนะจ๊ะเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้มันก็จากคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนักเตะเป็นทหารหน่อยครับขอมาหลายคลิปแล้วครับเฮ้ยคิดว่าจะไม่มีเหรอขอใครขอใครมีอยู่แล้วจะจัดให้และเนี่ยเห็นไหมพิมพ์อะไรมาผมก็ทำแต่ใจเย็นๆแป๊บเดียวเดี๋ยวจัดให้ค่อยๆไปค่อยๆไปและนักเตะที่คุณชอบเป็นใครเมื่อเขากลายเป็นทหารหน่วยรบพิเศษจะเป็นยังไงไม่ต้องรอช้าไปดู ก็มาเริ่มที่คนแรกกับจ่าสิบเอกเนย์มาร์นะครับผมโอ้โหเป็นหน่วยรบพิเศษมันเข้าจริงๆเนย์มาร์แล้วคือทรงแกได้ด้วยทรงแกเท่ด้วยนะอ่ะดูดิเออแฟนเนย์มาร์เป็นไงครับพี่ไม่ทำให้ผิดหวังใช่ไหมโคตรเท่แล้วก็มาต่อที่จ่าซอนฮึงมินนะครับเป็นจ่าซอนนะครับจ่าซอนเอ้ยเท่นะซอนฮึงมินเท่นะครับผมแฟนสเปอร์วันนี้พี่จัดซอนมาให้นะหวังว่าน่าจะถูกใจนะครับและแกเหมาะมากนะเออการเป็นทหารหน่วยรบพิเศษเนี่ยโคตรเข้าและมาต่อที่จ่านอยเออร์นะครับผมกรมทหารบาเยิร์นส่งเข้าประกวดนะครับผมแฟนๆบาเยิร์นพิมพ์ขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับวันนี้พี่จัดให้แล้วนะครับผมนอยเออร์นะครับเป็นทหารหน่วยรบพิเศษโอเคไหมเท่จัดจัดเดี๋ยวนะนี่เรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ยคือไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันนะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบพี่จัดให้เอาไปดูต่อและก็มาต่อที่พลทหารกองเต้นะครับผมค่ายทหารเชลซีส่งเข้าประกวดนะโอ้โหโคตรเท่เลยคือเหมาะกับแกมากอะเออถ้าเลิกเตะบอลกองเต้เป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะเหมาะเหมาะเหมาะและก็มาต่อที่พลตำรวจโทสมทวินทวินแวบแวบเบอร์จิลฟันไดนะครับโอ้พี่ยักษ์เป็นไงครับพี่ยักษ์เหมาะมากนะพี่ยักษ์เอาตรงๆป่ะเลิกเตะบอลแล้วไปเป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะเหมาะนะพี่แล้วก็ดูดิมัดผมมัดผม accessory โอ้โหโคตรเข้าเลยแฟนลิเวอร์พูลว่าไงจ๊ะและมาที่คนต่อไปกับจ่าฮาแลนด์ครับโอ้โหเป็นไงครับจ่าฮาแลนด์ค่ายทหารแมนซิตี้ส่งเข้าประกวดนะครับผมผมบอกเลยนะว่าฮาแลนด์เนี่ยผมทำมาหลายคลิปมากก็คือ ไม่ว่าแกจะเป็นอะไรในรูปแบบไหน เข้าทุกชุดอะเออจริงๆฮาแลนด์แฟนแมนซิตี้เป็นไงครับโอเคป่ะถูกใจนะแล้วก็มาต่อที่จ่าเป้เปเจส่งเข้าประกวดนะครับผมเอ็มบัปเป้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรเป็นแบบไหนยังไงก็โคตรเข้าโคตรเหมาะนะครับผมแฟนประธานเป้วันนี้พี่จัดให้นะแฟนเปเจเป็นไงครับเยี่ยมเลยเท่จัดจัดจะเอ๋นั่นแน่ดูเพลินดูเพลินดูเพลินอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วกดแชร์หน่อยได้ไหมครับแชร์และใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกยินดีต้อนรับนะครับผมใครช่วยแชร์อะไรหมดแล้วขอบคุณจากใจนะนี่มันคือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมเลยนะครับผมและยังมีคลิปมันๆมากมายอยู่ในช่องกลับไปดูได้นะครับผมโอเคขอโทษที่ทำให้เสียเวลาไปดูกันต่อแล้วก็มาต่อที่จ่าเมสซี่นะครับผมโคตรเข้าเลยนะครับผมดูหนังหลายๆเรื่องเนี่ยที่มันเป็นทหารแบบเนี้ยเขาจะแบบไว้หนวดไว้เคราแบบนี้เลยเออคือเหมาะมากเมสซี่เหมาะนะเลิกเตะบอลมาเป็นทหารหน่วยรบพิเศษได้นะจ๊ะเฮียเมสแล้วก็มาต่อที่จ่าอิบรานะครับผมผมบอกเลยนะชลาตันเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนหรือว่าอยู่ในยุคไหนอะไรยังไงที่ผมทำมันเนี่ยโคตรจะเข้าเพราะหน้าแกโคตรคลาสสิกและวินเทจอย่างเท่เลยนะครับผมแฟนอิบราพี่จัดให้นะพิมพ์ขอเข้ามาเยอะพี่เห็นนะพี่เห็นเป็นไงครับถูกใจไหมถ้าถูกใจพิมพ์มาบอกได้นะแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายของวันนี้สู้ เป็นไงครับกับจ่าโดนะครับผมโอ้โหคือเหมาะมากๆผมมองว่าวันนี้ที่เอามาให้ดูทุกคนนะเหมาะหมดเลยนะอยู่ที่ว่าใครจะเหมาะมากเหมาะน้อยแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพี่โดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งคนที่เหมาะมากๆนะจ๊ะพี่โดเลิกเตะบอลมาเป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะงั้นเอางี้ดีกว่าวันนี้เพื่อนๆคิดว่านักเตะคนไหนเหมาะกับการเป็นทหารหน่วยรบพิเศษมากที่สุดพิมพ์มาบอกได้ไหมพิมพ์มาพิมพ์มาคือผมก็แค่อยากรู้นะครับผมว่าในสายตาเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครเป็นทหารหน่วยรบพิเศษแล้วมันจะเฟี้ยวสุดเท่สุดในใจเพื่อนๆนะและไม่ต้องกลัวนะครับทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรยังไงพิมพ์มาจ้ะ
ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ